มาดูกันนะคะ มาเริ่มเลยเนาะงั้นของคุณเนตก่อนนะคะ ก็จะเป็นถามตอบอย่างเดียวเนาะนะคะ ลองฟังที่คุณสอบเขาถามนะคะเขาถามว่าอะไรบ้างนะคะยังไงถ้าไม่ได้เดี๋ยวครูช่วยนะ
네, 시장. 1번. 가게에서 무엇을 팔아요?
팔아요 ขายอะไร
ตอบเป็นประโยค
ควาควาอินคาเก้พาราโย
เออไม่ได้ควายคาเกแปลว่าร้านขายผลไม้เอาใหม่เนาะเขาถามว่า 가게에서 무엇 을 팔 아요
무 엇을 팔 아 요?
รอย
เอาใหม่นะตอบใหม่ข้อหนึ่ง
1번. 가게에서 무엇을 팔아요?
과일 팔아요
아 이를
ต้องให้เป็นประโยคเนาะนะคะแล้วก็ตัวบ่ง
เรื่อง
เนาะต้องเป็น 가게에서นะคะ 를 팔아요นะคะตัวบ่งชี้สถานที่ตัวบ่งชี้นะคะเรื่องของกรรมเนาะนะคะ
네, 2번. 가게에 수박이 있어요?
수박에 있어요.
네, 가게에 수박이 있어요. 3번. 강아지가 자요?
아니요.
네, 그럼 뭐 해요?
ต้อง <laughs> ต่อให้เป็นประโยค
ก็จะไงอะ
강아지가 뭐 해요?
เออดูนกอยู่หมาดูนก อ่ะ
เมียนตี
งาจี
ดูนกก็ได้เดินเล่นก็ได้เออ
มันมอง
<laughs> แล้วแต่เลยขอเป็นประโยค
강 아지는
강아지는
걸어요
คอรโยได้คอร
걸어요.
ค่ะ
ได้ได้ข้อที่10นะคะมี5ข้อนะ
4번. 가게에 손님이 많아요?
손님이 네, 많아요.
네, 많아요. 를 많이 있어요.
มานี่ส่วนหรือคาเกะ
음,
ตัวนี้มานะ
네, 많이 있어요.
네, 5번. 아이가 과일을 먹어요?
อะไรนะคะอาอีกา
아이가 과일을 먹어요?
아니요.
네, 아이가
과일 안 먹어
เอาใหม่เอาตัวบ่งชี้ให้ครบเอาใหม่ 아니요
ต่ออะไรนะคะ 아니요. 과일은 안 먹어요.
네,
아이가 과일을 안 먹 어 요
안 먹어 요.
ต้องเนาะโอเคเก่งมากนะคะ